ประตูโขง สร้างในสมัยพระเจ้าติโลกราชแต่เนื่องจากได้รับการบูรณะซ่อมแซมบ่อยครั้งมากจนแทบไม่เหลือร่องรอยของอิฐและปูนปั้นโบราณเดิมเหลือเพียงลวดลายจางๆบางส่วนของวัสดุที่ก่อพอกทับใหม่เป็นปูนขาวหลักฐานเท่าที่เหลืออยู่มีจารึกติดไว้ว่าบูรณะครั้งใหญ่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนผนังอาคารเจาะช่องทางเดินเป็นรูปโค้งมนเป็นรูปแบบที่รับอิทธิพลตะวันตกผ่านทางศิลปกรรมพุกามเข้าสู่ล้านนาราวต้นพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเหนือช่องประตูโค้งประดับด้วยแผ่นหน้าบันขนาดใหญ่ลายปูนปั้นหลุดหายไปเหลือแต่กรอบตัวเหราที่มีปลายสองข้างเป็นหางวันส่วนโค้งด้านบนประดับฝักเพกา สองข้างประตูทางเข้า มีเสาประดับกรอบซุ้มย่อเกตสี่ชั้นตกแต่งหัวเสาด้วยลายบัวคอเสื้อประจำยามอกกาบบัวเชิงล่างภายในกรอบกระจังกลีบบัวผูกเป็นลายช่อประดิษฐ์มีดอกเบญจมาศดอกโบตันผูกรวมเป็นช่อมีก้านใบแตกแขนงออกมาคล้ายกับลายใบไม้ที่พบในภาพเขียนสีบนภาชนะเครื่องถ้วยจีนสมัยราชวงศ์หมิงส่วนยอดเป็นทรงปราสาทหลายชั้นซ้อนกันชั้นแรกเป็นบัวเถาตกแต่งบัญชรวงโค้งที่มุมมีการย่อเกล็ดล้อกับผนังอาคารตอนล่างถัดขึ้นไปเป็นเรือนธาตุจำลองและชั้นเชิงบาทซ้อนกัน ที่ซุ้มบันแถลงตกแต่งด้วยลายช่อลายเฟื่องอุบะแต่ละชั้นที่มุมประดับด้วยสถูปจำลองทรงสี่เหลี่ยมยอดบนสุดเป็นดอกบัวสี่เหลี่ยม เมื่อพิจารณาจะเห็นว่ารูปทรงของประตูโขงมีลักษณะรูปทรงเดียวกับโขงพระเจ้าภายในอุโบสถพระเจ้าทองทิพย์ ข้อมูลวิกิพีเดียสารานุกรมเสรี